ข้าวเสร็จแล้วพ่อ
ไหนล่ะลูกโต๊ะกินข้าวอ่ะ
เดินมา ตรงมานั่นแหละ เออ ตรงไปอีก เห็นยัง
เออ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 
เออ อ่ะ
ข้าวอ่ะ
ข้าว ช้อนอยู่นี่ กินให้มันดีๆล่ะ โอ๊ย โอ๊ย แค่ตักข้าวเข้าปากแค่นี้มันยากมากเลยหรือไง ดูที่จานตกแตกหกเลอะเทอะหมดแล้วเนี่ย
พลอย นี่น้ำเย็นๆกับขนม กินดิ จะได้สดชื่น
ขอบคุณนะคะพี่พลอยกำลังหิวอยู่พอดีเลยค่ะ
เออ แล้ววันนี้งานเป็นไงบ้าง
โอ้ยวันนี้งานเยอะมากเลยค่ะพี่
งั้นสู้ๆนะพลอย เออพลอย เดี๋ยวอาทิตย์หน้าพ่อพี่จะมาอยู่ด้วยนะ พอดีน้องสาวที่ต่างจังหวัดอะติดธุระต้องเข้ามาทำงานที่กรุงเทพอยู่ช่วงนึงอะ เลยไม่มีใครดูแลพ่อเลย เขาเลยฝากให้พี่ดูแลเนี่ย
งั้นก็ดีเลยค่ะ ไหนๆพลอยก็อยู่บ้านพี่อยู่แล้วพลอยจะได้ช่วยพี่ดูแลพ่อไปด้วยไงคะ
พลอยน่ารักจริงๆเลย ดีเลยนะ ได้เป็นโอกาสดีๆเลยที่พลอยกับพ่อพี่อ่ะจะได้รู้จักกัน
จริงด้วย พลอยก็คบกับพี่อิดมาตั้งหลายเดือนแล้ว แต่ไม่เคยได้เจอครอบครัวพี่เลยอะ
อืมก็นะ ครอบครัวพี่อ่ะอยู่ต่างจังหวัด จะขับรถไปกลับอ่ะมันก็ไกลอ่ะ เออมา เดี๋ยวพี่ป้อนขนมให้กิน
เย่
อ้าว ค่อยๆเดินนะพ่อ ระวังนะ เดี๋ยวโซฟาข้างหน้า อ่าโอเค ก้มครับ โอเค อ่านั่งได้เลย ปึ๊บ
ต้องรบกวนแกหน่อยนะลูก
ไม่รบกวนหรอกพ่อ อิดเป็นลูกพ่อนะ แค่นี้จะรบกวนอะไร อ๋อพ่อ พลอยบอกอิดด้วยนะ ว่าเขาจะมาดูแลพ่อ
หนูพลอย ที่ลูกเคยโทรมาเล่าให้พ่อฟังบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ครับ พลอยอาบน้ำอยู่ข้างบนน่ะ เดี๋ยวคงลงมาครับ
แฟนแกใจดีจังนะ อืม มีน้ำใจที่จะมาดูแลพ่อ พ่อดีใจ ที่แกมีแฟนดีๆแบบนี้
นั่นไงพ่อ พลอยลงมาพอดีเลย
สวัสดีค่ะพ่อ
จ้ะหนูพลอย
เออพลอยขยับมาใกล้ๆพ่อสิ พลอยนี่พ่ออิดนะ พ่อครับ อันนี้พลอยแฟนผมครับ
อืม อืมสวัสดีจ้ะ
พ่อคะ พ่อ พี่อิดคะ ทำไมพ่อดูเม่อเม่ออะคะ
จริงสิ พี่ลืมบอกพลอยไปเลยอะ พ่อพี่ตาบอดนะจ๊ะ ก็เลยต้องมีคนดูแลแกมาตลอด
อะไรนะ ตาบอดเหรอ
พลอยอย่าตกใจแบบนี้สิ พ่อพี่อะแกตาบอดมาสักพักนึงแล้ว พอดีเกิดอุบัติเหตุอะ
ทำไมพี่อิดไม่เคยบอกพลอยเลยอะคะ
เออพลอยใจเย็นๆก่อนสิ พี่ไม่นึกว่าพลอยจะตกใจอะไรขนาดนี้ เห็นพลอยบอกว่าอยากดูแลพ่อ พี่ก็ลืมนึกไปเลยว่า พี่ยังไม่ได้บอกเรื่องตาของพ่อพลอย
พลอยเนี่ยดูแลคนแก่ได้ค่ะ แต่ไม่คิดว่าจะต้องมาดูแลคนแก่ที่ตาบอดแบบนี้
พลอยใจเย็นๆสิ พลอยพูดแบบเนี้ยพ่อพี่ก็เสียใจหมด พี่รู้ว่ามันเหนื่อย เอาเป็นว่าแค่อาทิตย์เดียวสลับสลับกันดูแลนะพลอย
แล้วมันลำบากพลอยไหมล่ะพี่ นี่ถ้ารู้ว่าต้องมาคบกับคนที่มีพ่อตาบอดเนี่ย แล้วต้องมาดูแลพลอยคบกับคนอื่นดีกว่า
ทำไมพลอยพูดแบบนี้อ่ะ พี่ขอโทษนะ ที่พี่ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับพลอย
ถ้างั้นพ่อไปอยู่ที่อื่นก็ได้ ลูกจะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน
พ่อจะไปไหนพ่อไปไม่ได้พ่ออยู่ที่นี่แหละ อ่ะเอาแบบนี้แล้วกัน พลอยดูแลพ่อแค่พรุ่งนี้วันเดียวพอดีวันเสาร์พี่ต้องทำโอทีอ่ะ แล้วเดี๋ยวต่อไปอ่ะพี่จ้างคนมาดูแลแทนแล้วกัน พี่ขอรบกวนแค่พรุ่งนี้วันเดียวนะ เดี๋ยวพี่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้เป็นค่าเหนื่อย พี่ขอนะ
กระเป๋าแบรนด์เนมเหรอ อืม ก็ได้ แต่แค่พรุ่งนี้วันเดียวนะ
ขอบคุณมากเลยนะพลอย พี่ต้องขอโทษจริงๆนะ พี่ก็ลืมนึกไปเลยว่ามันคงลำบากพลอยอะ ไม่โกรธพี่นะ
อืม ดูสิ อืม เรียบร้อยค่ะ
เดี๋ยวพี่ไปทำงานก่อนนะ เออพี่เตรียมข้าวไว้ฝากป้อนให้พ่อด้วยนะ
ค่ะ
โอเค
ไปค่ะ เดี๋ยวพลอยไปส่ง
พลอย ลูกพลอย
โอ้ยเรียกอะไรนักหนาเนี่ยคนกำลังดูทีวีสนุกสนุก
พ่อไม่รู้ว่าลูกทำอะไรอยู่อ่ะ ช่วยพาพ่อไปนั่งหน่อยสิ
โอ้ โอ้ยพ่อโซฟาก็อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองเดินมานั่ง
ไหนล่ะ ใกล้หรือยังอะลูก
โอ้ยเดี๋ยวทีวีล้มพ่อ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยพ่อแค่นี้ก็ต้องลงด้วย
โอ้ย โอ้ย
เงอะงาอะไรขนาดนี้เนี่ย
อืม ก็พ่อมองไม่เห็นนี่โอ้ย
ลุกขึ้น
โอ้ย โอ้ย พ่อขอโทษนะลูก แต่พ่อไม่รู้จะทำยังไงอ่ะว่าพ่อมองไม่เห็นนี่
ก็ทำยังไงก็ได้ที่ไม่ต้องมาลำบากฉันเนี่ย
พ่อไม่อยากให้ลูกต้องลำบากเลย พ่อก็พยายามทุกอย่างแล้วนะ เมื่อกี้พ่อก็เดินเข้าไปในครัว ไปหาข้าวกิน พ่ออยากกินข้าวมาพ่อหิวลูก ยังไงเนี่ย ลูกหาข้าวให้พ่อกินหน่อยได้ไหมลูก
เออก็ได้ แก่ไม่พอยังจะตาบอดเป็นภาระชาวบ้านเขาอีก เว้ย
ขอบใจมากนะลูกเออ
ข้าวเสร็จแล้วพ่อ
ไหนล่ะลูกโต๊ะกินข้าวอ่ะ
เดินมา ตรงมานั่นแหละ เออตรงไปอีก เห็นยัง
เออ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 
เออ อ้าว
ข้าวอ่ะ
ข้าว ช้อนอยู่นี่กินให้มันดีๆล่ะ
อืม
เอาเอาเอา โอ๊ย เอา โอ๊ย โอ๊ย แค่ตักข้าวเข้าปากแค่นี้มันยากมากเลยหรือไงดูที่จานตกแตกหกเลอะเทอะมาแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อเก็บเองลูก
โอ๊ย ไม่ต้องเลยยิ่งช่วยยิ่งเลอะหลบไป เฮ้ย ถอยไปฉันเอาผ้าคีริ้วมาเช็ดแล้ว
เอามาลูกเดี๋ยวพ่อทำเอง
เอ้ยเอ้ย เสื้อผ้าฉันเลอะไปหมดแล้วเนี่ยบอกให้อยู่เฉยๆไง
ก็เอาผ้าขี้ริ้วมาให้พ่อเดี๋ยวพ่อจะช่วยเช็ดเองลูกมา
ช่วยอะไรช่วยให้มันเลอะเทอะมากกว่าเดิมมาสิอยากทำมากนะใช่ไหม ฉันจะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า สกปรก เย็นแล้วนะเนี่ยทำไมพี่ยังไม่กลับมาอีกอะ ฮัลโหล พี่จะกลับบ้านกี่โมง
พลอย พี่กำลังรีบขับรถกลับไปอยู่นะ เออพลอย เดี๋ยวยังไงพี่รบกวนฝากป้อนข้าวเย็นให้พ่อหน่อยนะ พี่ไม่อยากให้พ่อต้องกินข้าวไม่ตรงเวลา
ก็ได้ รีบกลับมาแล้วกัน นี่ถ้าไม่ใช่เพราะกระเป๋าแบรนด์เนมนะฉันไม่มีวันทำให้หรอก นั่งเฉยๆล่ะเดี๋ยวไปเอาข้าวมาให้ มื้อเนี้ยฉันจะป้อนให้ก็แล้วกัน จะได้ไม่หกเลอะเทอะเหมือนเมื่อเช้าอีกฉันจะได้ไม่ต้องไปตามเช็ดตามล้าง
ฉันไม่กิน
ตาบอดยังจะดื้อด้านอีก
ฉันไม่ได้ดื้อ ถ้าเธอไม่เต็มใจป้อน ฉันก็ไม่กิน
นี่อย่าเล่นตัวหน่อยเลยถ้าฉันไม่ป้อนแกก็ไม่มีปัญญากินเองเหมือนกันนั่นแหละกิน
ฉันไม่กิน
กินเข้าไป บอกให้กินไง นี่มันเสียเวลารู้ไหมเนี่ยคิดว่าฉันอยากจะดูแลคนแก่ตาบอดอย่างแกมากนักเหรอ กิน เรื่องมากนะใช่ไหม กิน บอกให้กิน กินเข้าไป
ไม่คุณ
กินเข้าไป
คุณคุณ
กินฉันบอกให้กิน ตาบอดยังไม่เจียมอีกกินเข้าไป กิน
นี่พลอยทำอะไรนะ
ก็พ่อพี่อ่ะดื้อไม่ยอมกินข้าวพลอยก็อุตส่าห์ป้อนให้ที่พลอยเหนื่อยมากนะพี่รู้ไหม
ใจเย็นๆสิพ่อพี่แก่แล้วนะอย่าถือสาคนแก่เลย
ไม่ พ่อพี่อ่ะแก่ไม่พอเล่นจะตาบอดอีกนี่พลอยไม่อยากมีพ่อแฟนตาบอดแบบนี้เป็นภาระหรอกนะ ผิด เราเลิกกันเถอะพลอยไม่ทนแล้ว
เออเลิกก็เลิกถ้าพลอยจะรังเกียจพ่อพี่ขนาดเนี้ย
ก็ดี งั้นก็เอากระเป๋าแบรนด์เนมมาตามที่พี่สัญญาไว้
ไม่ พี่ไม่ให้เธอแล้ว พี่ไม่คิดเลยนะว่าพลอยจะใจร้ายกับพ่อพี่ขนาดเนี้ย ตอนแรกพี่ก็รู้นะว่าพลอยอ่ะไม่พอใจที่ต้องลำบากมาดูแลคนตาบอด แต่ดูสิ่งที่พลอยทำดิ พลอยไม่สงสารพ่อพี่บ้างเหรอ
ทำไมต้องสงสาร สงสารตัวเองก่อนไหมที่ต้องมานั่งมีภาระเพิ่มอ่ะเอากระเป๋ามา
ไม่ให้เว้ย
ไอ้พีท
นี่เอาไปเลยกระเป๋าเสื้อผ้าของเธออะถ้าเธอรังเกียจพ่อพี่ขนาดเนี้ยก็เชิญเธอออกจากบ้านพี่ไปเลยไป
ได้ เชิญพี่ดูแลพ่อตาบอดคนเดียวไปก็แล้วกันฉันไม่อยู่
เออไปเลยไป
ไม่ต้องไล่ฉันก็ไปอ่ะ ไม่อยากเห็นคนแก่ตาบอดนานๆหรอกเกะกะลูกตา
พลอย พ่อผมขอโทษนะ
ไม่ต้องขอโทษพ่อหรอกลูก พ่อไม่เคยโกรธลูกเลย
ต้องขอโทษสิครับพ่อ ผมไม่ได้คนแบบนั้นมาดูแลพ่อเลย ผมไม่คิดว่าแค่วันเดียวจะมีปัญหา อีกอย่างผมรักและเชื่อใจพลอยมาก ผมไม่คิดว่าเขาจะทำไม่ดีขนาดนี้ ผมไปรักผู้หญิง แบบนั้นลงได้ยังไง ผู้หญิงที่ดูถูกและรังเกียจพ่อของตัวเองได้ยังไง
พ่อไม่น่ามาเลย เพราะถ้าพ่อไม่มา ลูกสองคน ก็คงไม่ต้องเลิกกัน
ไม่นะพ่อพ่ออย่าโทษตัวเองสิ สำหรับอิดอะ พ่อสำคัญที่สุดเลย ถ้าผมต้องมีแฟนที่รังเกียจพ่อเพราะแค่พ่อตาบอดอะ ผมก็รับไม่ได้เหมือนกัน ถึงผมจะต้องเสียใจที่เลิกคนคนนั้นไป แต่ผมต้องเสียใจมากกว่านะถ้าพ่อเป็นอะไรไปโดยที่ผมยังไม่ได้ดูแลตอบแทนพ่อเลย
ไม่เป็นไรนะลูก เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว และพ่อก็ยังสบายดี ลูกไม่ต้องคิดมากนะลูก
ครับพ่อ ผมจะหาเวลาให้มากกว่านี้มาดูแลพ่อนะครับ
ขอบใจลูก
อิดรักพ่อนะครับ
พ่อก็รักอิดมาก
โอ้ ร้อน เราจะไปอยู่ไหนวะเนี่ย โอ๊ย ชนแล้วหนีเหรอ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย อย่าบอกนะว่าเป็นคำที่ฉันทำไว้กับพ่อพี่นะ ช่วยด้วย